สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้กะทิมาหว่านแหลงบัตรครับบัตร 1,600 บาทเป็นบ่อปลานิลครับบ่อส่วนตัว พิกัดก็อยู่บ้านละหานตำบลละหานอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิครับ เราจะพาไปเบิ่งครับบรรยากาศ นี่ครับเป็นบ่อข้างหลังนะครับ รับ77แพ้ครับมื้อนี้ครับ บรรยากาศครับ เริ่มเอิ้นเริ่มเลี้ยงครับ มาจับได้ฟังก็จับได้แล้วมันจับได้เลยแล้วมือก็ได้ <laughs> นี่ครับไปเบิ่งกันเรื่อยๆ พ่อกันอีกแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บรรยากาศรอบๆครับ
ครับเพิ่ม ผมได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับ9 ไร่ 1 งานมีแต่ทีมงานผีบ้านี่แหละครับจัด ที่จริงนะมันน่าจะ90
ตอนนี้ก็
ให้ตัวแทนมาก็ได้นะครับ
เริ่ม ครบแล้วครับคนครับที่ได้จับฉลากแล้วพี่น้องมาเบิ่งกันครับ
ใครที่ว่ามาหลายคนนะครับ หลายแพนะครับให้ตัวแทนมาก็ได้
คนแรกครับของผมครับ
ขอเชิญมาตรงนี้นะครับ
จับคนแรก
ขอเชิญเลยนะครับ
รอเวลาครับ
จะได้เสร็จแล้วจะได้ แม่นบ่ล่ะได้ต่างคนค่อยจับ แล้วให้เขานับ เดี๋ยว
ครับคนแรกครับ
ตั้มคนแรกนะครับ
คนแรกเลยครับผม
600 ตั้มจ่ายมา1,000จ่ายนี่600โอเค
ครับ
อ่านซื้อพี่ปอง
พี่สมปองครับพี่สมปอง
คนต่อไป
เดี๋ยวอยู่1,100
พี่สมปอง 1,100
ครับพี่แบงค์
ตอนนี้เริ่มเก็บเงินครับ
โอ้โสขอ
รอจับฉลากครับ
โอโซคอครับครับ
ไม่ต้องรีบครับ
ไม่ต้องรีบ
คนอื่นรออยู่ครับ <laughs> นี่ครับ
รอแป๊บครับ
เรายังได้จับฉลากอีก
รอจับฉลากอีกวะนะ
พี่ไทยน้อยครับ
เดี๋ยวไปเอากับกัน เดี๋ยวไปเอา
บรรยากาศครับ
แป้งดันครับแป้งดัน อ๋อพี่หนุ่มละเวครับ
ตัวมาจำนั่นเดี๋ยว
เริ่มมาแล้ว
ต่อไปพี่แขกครับพี่แขก
อยู่ตรงไหนมั้งเนี่ย ต้นบงมิกมาน้ำบ่
ขอบคุณครับ
ต้นไปบนเรา
ต่อไปช่างตั้มครับ
ไปแล้วครับ
ครับเลยนับครับไอเห็น
เอานับให้เห็นกันจะจ่าเลยครับ
นี่นับฉลากครับ
77 อันครับ
77 ทุ่น77แพนะครับ77คน
นี่ครับเริ่มจับฉลากแล้วครับ
ไม่มีการล็อกบัตรล็อกเบอร์นะครับ
ดิพี่ นี่ครับ
เราทำให้โปร่งใสนะครับ
2 7 3 7 4 7 5 7 6 77
77
เปรี้ยวเรียนจบป.ไหน
ครับ77อันครับ
77 อันนะครับเห็นตามกันเนาะ
ครับ
เอาผม จะเรียกชื่อตามนี้เลยเด้อ
เรียกชื่อเลย
ไอ คนที่มาอยู่คนหนึ่ง ไผได้อยู่แถวใดก็ตามเด้อคือว่าขยับเอา
ขยับเอากัน
เพราะว่าผมตัดออกไปเลย เข้าใจเนาะครับเนาะ
นี่ครับ บมาคือตัดสิทธิ์เลยครับ
ตัดสิทธิ์เลยครับคือว่าถ้าแถวใดที่ว่ามันเหลืออยู่แพ้เดียวนะก็ขยับเอา อ้าว ท่านแรกครับ
ท่านแรกนะครับ
ตั้มนนยาคา
พี่ตั้มนนยาคาครับ
คนแรกเลยครับคนแรกเลยครับนี่แล้วเบิ่งเลยครับ
คนแรกเลยนะครับ
วึบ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 
เดี๋ยว ไอ แถวนะครับ แถวโหลแถวเนี่ยมันจะเป็นแถว1ไปถึงแถวที่12นะครับ แล้วหมายเลขคือหมายเลข1แถวที่1หมายเลข1แถวที่2หมายเลข
เปิดไปอันเขา
มันจะเป็นอย่างนี้นะเข้าใจตามกันเนาะ
เปิดครับ
โอเคครับ
คนแรก
แถวคนที่2พี่สมปอง
พี่สมปองครับ
เปิดดู
จิ้มจิ้มอ่ะจิ้มอ่ะเดี๋ยวจิ้มให้เนี่ยจิ้มให้เนี่ยแป๊บนึง
จิ้มให้นะครับ
พี่ไทยน้อย
ลุ้นกันนะคะ
พี่ไทยน้อยนะครับ
แบงค์
พี่แบงค์ครับพี่แบงค์
เบอร์4 แถวที่2เบอร์4
แถวที่สองเบอร์สี่ค่
โอ้
แถวที่2 เบอร์
ะ
พี่โอครับ
4ขอบคุณครับครับเริ่มจัดระเบียบสังคมแล้วครับ เริ่มลงกันแล้วจับเบอร์ใครเบอร์มันได้แล้วครับ
แถวที่หนึ่งจะอยู่ตรงนี้นะครับจะอยู่ตรงมุมตรงนี้นะครับ12อยู่
อันนี้ของผู้ใดนะครับ ไม่อยาก
โหลครับ มันจะมีอยู่12แถวนะครับพี่น้องเสียนแห
มาแล้วครับ12แถวครับทั้งหมด
นับมาจากฝั่งนู้นนะครับฝั่งทิศตะวันตก หมายเลข1จะอยู่ฝั่งทิศตะวันตกนะครับ แถวที่1แถวที่2แถวที่3แถวที่4ไปถึงแถวที่12นะครับ แถวที่3แถวที่10เบอร์3ต้องอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ แถวที่ท้ายๆนั่นนะ
YouTube
ช่องทาง YouTube นะครับช่องทาง YouTube ต้อมลูกอีสานคนชัยภูมินะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ
นั่นไอ้น้องมองยานะเข้าไป นี่ครับ
แถวที่1 1ถึง 9นะ
เอาครับ นี่ครับบัตรของผมได้ อยู่ตรงนี้แล้วครับ
ใครที่เข้ามาคนสุดท้ายนะครับ
เสื้อสีส้มๆนะครับคนที่ว่านให้ผมครับ
พี่ขาเดินไปดูด้วย
เปลี่ยนกันว่านครับ นี่ครับ
พี่หนุ่ยน้องกาดใช่ไหมครับ ฮัลโหลครับ
กำลังครับกำลัง
แพ้ที่เข้ามาสุดท้ายนะครับชื่ออะไรครับ
พร้อมครับ
ยกมือเลยครับขับรถเข้ามานะครับ ฮัลโหลระวังเชือกด้วยนะครับระวังเชือกนะครับ
นี่ครับ จัดระเบียบสังคมแต่ละคน
ระวังเชือกให้ด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะสับสนนะครับ
จับได้แล้วก็ไปครับ นี่ครับ รอบรอบ รอบบ่อ
พี่น้องเซียนแหที่ไม่มีสิทธิ์
น้ำตื้นๆครับมื้อนี้ น้ำบ่ลึกตาลอครับ
แถวที่ 4มี10
เซียนรอบ้านไผครับนี่ครับเสียเขียวๆเนี่ย
สุดท้ายเลยครับ
เฮ็ดแหขายพร้อมครับแล้ว หว่านแหพร้อม นี่
สุดท้ายเลยนะ
ตาลอได้ข้างฝั่งพอดีเลยโอ้มันจับฉลากไหม ฮะ ปลามันลอยอยู่ข้างฝั่งครับ
นับหนึ่งมาจากทางทิศตะวันตกนะครับพี่น้องเซียนแห
บรรยากาศ เริ่มจัดระเบียบครับเริ่มเลี้ยงแล้ว นี่ครับ หุ่นส่วนครับหุ่นส่วนดำส้มครับดำส้มเสียก็ส้มกางเกงก็ส้มไหม
ขยับเอากันนะครับ
ผู้ที่บ้านให้ครับ
แถวที่สองนะครับแถวที่สอง
ให้เราเมียก่อนผมก็จะไปบ้านครับนี่
ยังไม่เต็มทุ่นนะครับยังไม่เต็มทุ่นครับใครอยู่แถวที่สอง
แพ้ขาวๆนี่ครับเสียสีส้มนี่แหละ ทีมงานครับ
มันจะว่างอยู่หนึ่งทุ่นนะครับคือทุ่นของพี่ ที่บ่อหนองเบนนะครับบ้านขี้เหล็กใหญ่หมู่9ตำบลในเมืองอำเภอเมืองนะครับเนื้อที่บ่อ50 ไร่
ครับแจ้งข่าวความครับ
ประเภทปลากึ่งปล่อยกึ่งธรรมชาตินะครับ มีบึกใหญ่แน่นอนนะครับ
บ้านชีเหล็กใหญ่ครับ
แหฝั่ง100แหแพ200สะดุ้งฝั่ง200นะครับ ใครที่อยากไปถ้าไม่สะดวกมาโยนทุ่นทักหาผมนะครับ ผมจะมีทีมงานเข้าไปโยนทุ่นให้พรุ่งนี้ผมจะเข้าบ่อ จะไปโยนทุ่นประมาณ100 กว่าทุ่นนะครับ
คนหมานครับอยู่ไกลฟังก็ได้พังโอ้จับผู้ใดจับฉลากได้ฟังก็ของขอทายอยู่ครับ แล้วแต่ครับดวงไผ่ดวงมันครับมือนี่หมานไผ่หมานมัน อยู่ที่ฝีมือครับผมจับได้ ตรงหันก็ต้องอยู่ตรงหันครับตามกติกาครับ เอามือสองครับมือสำรอง ส่งเซียนลงไปก่อนครับมือนี่ เออพอดีเลยท่าน บอกกับทีมงาน พี่น้องเราบอกพอดีเลยท่าน
ถ้าพร้อมแล้วส่งสัญญาณนะครับ
พร้อมแล้วว่าเลยเด้อ
หว่านตามลมนะครับหว่านตามลม
ลงไปตะเวนออกครับผม
โอ้น้องมึงเกียรติน้องมึงอ่ะ ขายว่า1,000ที่เนี่ย
<laughs> ถามซื้อขายที่กันเลย ของนี้ยังกว้างเลยไหม นี่ครับ เอาอีกน้อยครับ ยืนครับยืนยืนยืนพร้อมยังครับ นี่ครับ
พร้อมยังครับพร้อมยังพี่น้องเซียนแห ขึ้นศอกนะครับขึ้นศอก
นี่ครับทีมงานเอาขึ้นศอกครับ
เดี๋ยวนะครับมีพี่น้องยังไม่ขึ้นศอกนะครับ
รอกันครับรอกันแป๊บนึงครับใจเย็นครับ
เดี๋ยวรอพี่เสื้อสีน้ำเงินก่อนนะครับ บ่อนี้อยู่บ้านละหารนะครับอยู่บ้านละหารตำบลละหารอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิบัตร1,600
บัตร
76 เซียน
76 เซนครับ มือนี้
เดี๋ยวนะครับรอพี่เสื้อสีน้ำเงินก่อนนะครับ
ครับพร้อมแล้วครับตอนนี้เริ่มแล้ว
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
น้องยิ้มน้องยิ้มน้อง
เอายังครับ
เออ พร้อมครับไปจวดครับ เบื้องบาทเลยครับเอาไปเอาพี่น้อง
เริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้ว
เอาครับเอา นั่นนะขอซื้อแหผมอีกต่างหาก 200วันนี้ไหมอย่างครับ
ทีละผืนนะครับทีละผืน
ทีละผืนครับทีละผืนครับผู้ใดที่เต็มเขาอาญาครับรอเบิ่งครับพี่น้องเอา
ทีละผืนก่อนนะครับทีละผืน
ผู้ใดขึ้นคนแรก เริ่มครับเริ่มดึงแล้วไปเอา คนแรกครับคนแรกเป็นยังไง
ชาแรกนะครับชาแรก
ฉากแรกครับ ทางใดที่ขึ้นคนแรกครับเดี๋ยวเบิ้งอยู่ครับ
เป็นไงครับพี่ธนาชัย
ทางนี้ครับเป็นไงคนใดก่อน คือเงียบแท้ป่ะเนี่ย
อ้าวครับชาแรกขึ้นมาแล้วนะครับ
อันท่าน ครับไอ้น้องครับนี่ครับเอาหุ่นส่วนผมครับรอเบิ้งครับ
ปลามันน่าจะตื่นไปฝั่งนู้นนะครับ
เอาเริ่มแล้วครับ
อ้าว อ้าวขึ้นทั่วกันนะครับอ้าว
ครับลง
เอาเลยครับอ้าว
โอ้ครับ นี่ครับ
ดูนะครับ
ได้กันทุกคนครับ อันนั้นเป็นไง
ทั่วหน้าทั่วตานะครับเป็นไงครับพี่น้องเซียนแห
โอ้งามครับงามครับ ได้กันทุกคนครับ
โอ้
หมานกันทุกคนครับ 1,600 บาท ความเร็วไปโอ้ทำบุญได้ปลาดุกใหญ่แล้วผมครับข้างฟังกูเลย ปลาดุกใหญ่ครับ อย่างใหญ่เลยปลาดุก
วันที่จะตามไปไล่ให้ได้
ดูของป๋าหล่อนะครับดูของป๋าหล่อครับ
อยู่ไหนครับ ครับ
ชานี้นะครับโอ้โห
นี่ครับ
น้องเซียนแห
ชาแรกนี่เต็มเลยครับแต่ละคนครับ ผู้ใดปลดเร็วเอา นี่ครับเฮียปลาลอครับ
ป๋าหล่อบอกว่าไม่หารแล้วกับป๋าอึ้ม
<laughs> ปลาลอบอกบ่หัน
ป๋าหล่อบอกไม่หารแล้ว
<laughs> ถ้าอึมให้กำลังใจพูดแล้วครับไกลๆผมครับ รถขาวๆข้างหน้าผมครับ ให้หุ้นส่วนกันครับ ได้กันทุกคนครับ
เป็นเรื่องของปีศาจนะครับพี่น้องเซียนแห
ตัวงามครับปลานิ้ว ใส่งามๆเท่านั้นแหละครับ ผู้ใดไปฉากที่สองครับร้อยเบิ้งครับ พูดแล้วครับไปแล้วครับฉากสองครับจวดโอ้ปวดเร็วครับพูดแล้วครับทั้งคุณไปแล้วครับฉากสองก็ได้ คนที่ว่าฉากแรกยังไม่แล้วก็มีครับเพราะว่าได้ปลาหลายครับ เต็มอาญาครับแต่ละคน ปวดครับจวดไปอีกแล้วครับจวด เริ่มอยู่แล้วครับบางคนก็ไปสองฉะสามฉะไปแล้วก็มีครับ พูดนะครับทุกคนครับน้ำเพนออกฟังตะวันออกครับ เอาจวดทางนี้ครับ มันได้หลายพูดเทออกก็มีครับตัวหนึ่ง เทถิ่มก็มีได้หลายพูดไหมเอา
ตะปนเป็นไงครับตะปน
แต่ละตะปนอยู่ท่านไหนตะปนนะ
นอนไม่หลับครับนอนไม่หลับ
พูดแล้วครับตะปนครับอยู่ไกลๆพวกครับ เดี๋ยวประกาศหาตะปน เอาครับ ฉากแรกยังไม่แล้วอยู่ครับบางคน ทั้งพูดเฮียกันแล้วครับไกลๆพวกครับ เปลี่ยนผืนนั่นด้วย ฮะ จากมันหลุดแล้วเปลี่ยนผืน เขาแห่หลุดเลย บ่ถือกับมีเอาอย่างบ่ถือจักตัวมั้งเนี่ย แห่มันทางโคตรต้องเปลี่ยนแห่เป็นแห่ที่ก็น้อย นำไปรถท่านน่ะตัวใดได้ค่อยเอา
มันจะเผาดันเผาอะไรเผาดอก
มีหลายเผาอยู่ดอกหลุดแค่เผาเดี๋ยวนึงดอกสองเผาตามมัน ไป จวดบุ้ย
ร้านแตกแม่เกิดแตกก่อนแม่
วัดแตกหลายไหม มันจะถูกแพ้เพิ่นนั่นน่ะ เบิ่งแหแพ้ที่สองนะครับแพ้ที่สองครับ แถวที่หนึ่งเบอร์สองครับนี่ครับรอเบิ่งครับกำลังห้าวขึ้นครับ เป็นได รุ่นน้ำกันครับ เอา
ของเสียดูนะครับขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้วครับโอ้ครับมีตัวงามครับ พุ่นครับทั้งพุ่นครับพอทั้งพุ่นครับ แหสีชมพูครับ นี่ครับอีกเดียวครับ บาทที่สอง
ขันคอน้อง
แหสีม่วงๆนี่ครับ กองเชียร์สมกดดังแน่จังหน่อย กองเชียร์หลายกดดัน <laughs> ไปครับ จวดบุ้ยหว่านแหแต่ละคนแตกดีเป็นนายครับอาชีพ หว่านแหโดยเฉพาะครับ มาเบิ่งตะลอครับกำลังห้าวขึ้นครับกำลังดึงแล้ว เป็นการชัดอาจจะย้อนแสงนะครับพี่น้อง ปลาประมาณ4ตัวรู้ นี่ครับเอาตะลอไหม กระตุกกระตุกสับตาแล้วเนี่ยเอาเฮ็ดจังไดเจ้าเอาสลัดแล้ว เป็นไดตะลอรุ่นน้ำกันครับอู้หุ่นละเอา ตึงขึ้นบ่ตะลอเอาคือหันซ้ายหันขวาแล้วล้อเบิ่งตะลอแล้วหันซ้ายหันขวาโอ้โอ้โอ้ยพยารอไหม อืดสุดยอดครับคุณน่ะ เซียนรอบ้านไผ่ครับสมกับเป็นเซียนอีหลีครับ สุดยอดครับ แห่พื้นนี่แห่ตาไนจัตุรัสครับสีม่วงๆนะครับผมไปย้อมสีไหม มัดเผาก็ไปอยู่จมให้ตาไนแล้วตาไนกันเบิ่งคลิปนี้แล้วเจ้า เฮ็ดเผาดีๆแล้วเจ้าอังวันหลังอ่ะ ให้น้องจมให้เจ้าแล้วเนี่ย
มัดเผาไม่อยู่
มัดเผาไปอยู่ครับ บอกเซลกันครับ ครับ บัตรตัวงามอยู่ป่ะนี้นะ จวด
น้อง ช่างวาดมาต่อแห่สองผืนนี่สบายเลยเนี่ย สีม่วงอ่ะ
สีม่วงยังเดี๋ยวสองผืนสีม่วงเคลื่อนไหม
มันว่าช่างวาดมาเสา
นี่ครับ เวียนแห่แล้วครับแต่ว่าสีม่วงคือกันอีกคือกัน สีม่วงคือกันไหมจากเส้นมาไหนน้อง เอา6 เส้นลงอาหารมัน7 เส้น หมดไงก็โก นี่ครับ
ค่ายเดือนมาแห่เนี่ยไปค่ายสิ
จวดไว้เราเห็ดเองบ่แห่เพื่อนนะ
เอาคนส่งจ้ะน้อง
แห่เห็ดเองครับโอ้วาดออกดีครับ ความเร็วเป็นของปีศาจครับบอนี่ เจอ4เส้นพอดี5เส้นพอดี นี่ครับวันนี้ครับ อ๋อมีตัวงามครับ ขึ้นมาอีกแล้วครับ วันนี้ครับเบิ่งดูครับอู้เหรอครับได้อีกแล้วครับ ผ่านกันทุกคนครับ ถึง2ตัวเฮียเจ้าของบ้านนะ <laughs> อ๋อ
โอ้โห ลูกวันกูล่ะ
เออนะครับถึงอีกแล้วครับ
กูต่างงูอะไรวันปากอะไร
จวด
นี่เป็นปลาแดงหรือวันแพง
เจริญครับไซโลจงเจริญ
ฮัลโหลจงเจริญ
นะครับทีเด็ดครับไซโลจงเจริญอย่างเดียว
ที่เด็ดกันอยู่ไม่ได้จ้างเมียหรอเนาะเสียเนาะ ไซโลจงเจริญไซโล
น่านะครับที่เด็ดครับ
มาแล้วมาแล้วไซโลมาแล้ว
นี่เป็นไง ทั้งบ่อครับ
เร็วๆ
หันมาที่นี่ทีเดียว
ไซโลไซโล
นี่ครับเสียนรอบันไฟครับเอาเบิ่งเราจวดครับ
เย็น รถดูครับดูครับ
ไป วานการวานเหียครับเราแตกโอ้ยว่ามันเดินวัดครับเราวานแต่ละบาทอะ
ใจผม ครับดูครับดูครับ
คุณครับเราตักเอา คุณนะครับป่าแล้วครับ
ดูครับดูครับดู
กองเชียร์นั่งยิ้มอยู่ไกลๆครับพญาอึมพูดเหรอ หุ่นส่วนเราครับพญาอุ่นพญาอึมเบิ่งเหียแล้ว
เนี่ยตรงนี้เบอร์เอ็นเบอร์20เนี่ยพอดีป่ะ ถึงขามสองรถ
ข่าวมาแล้วครับ เราเบิ่งเหียแล้วครับเบิ่งรถก
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
ารดึงปลาของเราครับเราค่อยๆดึงครับ
มาแล้วครับไซโลมาแล้ว
นี่ครับวิธีการดึงปลา เราบ่ใจร้อนครับ
มาแล้วไซโลแล้วไซโลมาแล้ว
ใจเย็น เอามือก็ได้แล้วครับขึ้นแล้ว เป็นไงมันบ่มันรอเบิ่งครับ บาดนี้เตรียมพร้อมอันยะคือบังหันบ่ ลุ้นนำกันครับลุ้นนำกัน เบิ่งรถยกขึ้นไปบ่ตลอดครับเบิ่งยกขึ้นแต่ละบาทครับ เต็มมายะครับ เต็มมายะครับโอ้สุดยอด เฮียสั่งแล้วให้บ้านมาทางนี้เด้อเฮีย อ่านบ่ฮอดเนี่ยบ้านบ่ฮอดจังเนี่ยบ้านกลับขึ้นมา นี่ครับ
เยี่ยมยาเบิดน่ะหายเบิดเนี่ย
<laughs> เชียร์เบียร์จงเจริญมัน เบิ่งครับพญารอแล้วลงห่าวเลยครับโอ้เราเบิ่งนะเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเอาขึ้นมาได้เยอะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับเบิ่ง เบิ่งเราเบิ่งเรา ขึ้นแต่ละบาทดูเนี่ย ว่าไทยบ่ได้ไทยแต่พญารอคนเดียวพอแห้งแล้วเนี่ย คุณละครับโอ้ยเต็มมายาครับ คักอีหลีครับแต่ละบาท เอาจวดครับ จวด บ่หว่านแห มาทันอีหลี เริ่มขึ้นกันแล้วครับพี่น้อง <laughs> น้ำพอตื่นๆครับ
ทำอะไรกันเนี่ย
ปลาเริ่มเบิดแล้ว
แต่บัตร500ยังแพงอยู่เนาะร้อนเลย
นี่ครับเริ่มจมแล้ว
สามพัน
อย่าจมอย่าจม
ญาติกันพุ่นแล้ว
ญาติกันญาติบริวาร
งานทิดวินบ่อยผมฟังวันนั้นผมก็เลย
นี่ครับผลงานมื้อนี้ครับ
โอ้ป่ากินโฟมหมดเนาะ
ปลากินโฟมเบิด เอาพอได้ตัวใครเนี่ยอยู่ดอกดีกว่าบ่ได้
ชมครับชมฝีมือไม่ดีครับวันนี้อ่อน
ชมครับชม
เอ้ยก็ไม่ได้รู้นะ
ได้พอคนละ10 โลฮะ
โอ้
เอาเบิ่งแล้วจะลืมกดไลค์กดแชร์ครับ
ไม่ถึง30 หรอก
ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม
ประมาณ 20กว่า
คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ทหารมา
มาครับนี่ครับผู้จัดดูแลรับผิดชอบครับ รับเงินคืนครับทุกคนครับ ถือว่าสุดยอดครับน้ำใจครับ
อ่ะ
มีการคืนเงินให้ทุกคนครับ
ทีละคน ตั้ม
ครับ
เดี๋ยว
นี่ครับใจเย็นๆครับ
กันอีกนะ
เรียก
เดี๋ยวจะเรียกขึ้นมาเลย
เป็นคนครับ
คนไหนมาก่อน
นี่ครับเพิ่นคืนเงินให้ทุกคนแล้วครับไม่ต้องห่วงครับ
ใจเย็นพี่ชัย
นั่นแหละติ๊กชื่อติ๊กชื่อ
คนมันหลายครับใจเย็นครับ ดูแลกันทุกคนครับ นี่ครับ